สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันมานำเสนอการสร้าง แก้ไข และจัดการป้ายข้อมูลนะคะ ก่อนอื่นไปที่โฟลเดอร์ข้อมูลที่เราเก็บไว้ เลือกข้อมูลที่เราจะใช้แล้วลากข้อมูลเข้ามาได้เลยค่ะ เปิดแถบข้อมูล Labeling ค่ะ โดยคลิกขวาบริเวณที่ว่างเลือก Labeling ค่ะ จะได้หน้าต่าง Labeling ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นวิธีการทำข้อมูลจุดเส้น Polygon นะคะ คลิกที่ข้อมูลค่ะ แล้วเลือก Label Manager จะได้หน้าต่าง Label Manager ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขอทำข้อมูลจุดก่อนนะคะ โดยเลือกข้อมูล Lane Star ค่ะ กด Default นะคะ แล้วเปลี่ยนสีขนาดตำแหน่งได้เลยค่ะ กด Apply ค่ะ ต่อไปข้อมูลเส้นนะคะ เลือกข้อมูลทานค่ะ แล้วทำแบบเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นกด Apply เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปข้อมูลแบบ Polygon นะคะ ให้เลือกข้อมูลอำเภอค่ะ แล้วทำเหมือนสองอันแรกเลยจ้ะ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะคะ จะได้แบบนี้ขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการจัดเรียงตำแหน่งป้ายชื่อตามความสำคัญและการให้น้ำหนักป้ายชื่อข้อมูลนะคะ ให้เราเลือก Label Priority Ranking ค่ะ ตรงนี้นะคะ จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาค่ะ ให้เราจัดเรียงตามความสำคัญได้เลยค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ต่อไปเป็นการให้น้ำหนักนะคะ คลิกที่เครื่องมือ Label Weight Ranking ค่ะ จากนั้นก็จัดเรียงน้ำหนักได้เลยนะคะ กดโอเคค่ะ ต่อไปเป็นการล็อก Label นะคะ คลิกที่เครื่องมือล็อก Label เมื่อเรากดล็อก Label นะคะ งานที่เรากำลังทำอยู่จะไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ จนกว่าเราจะปลดล็อก Label ค่ะ ต่อไปเป็นการโชว์ข้อมูลที่ไม่ได้แสดงค่ะ คลิกที่เครื่องมือ View Unpage Label ค่ะ จากนั้นข้อมูลที่ไม่ได้แสดงจะขึ้นเป็นตัวอักษรสีแดงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการสร้าง Label Annotation ค่ะ คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลค่ะ เลือก Label Feature ค่ะ แล้วคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลอีกครั้ง เลือก Convert Label to Annotation ค่ะ จากนั้นช่อง Store Annotation นะคะ ให้เลือก In a Database ต่อไปช่อง Create Annotation for นะคะ เลือก All Feature ค่ะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะจัดเก็บนะคะ เปลี่ยนชื่อค่ะ แล้วกด Save ค่ะ แล้วกด Convert นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะขึ้นข้อมูล annotation ที่เราสร้างมานะคะ จากนั้นไปที่ Editor ค่ะ Start Editing เลือก annotation ที่เราสร้างไว้นะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่าง Create Feature มานะคะ ให้เราไปที่ Editor อีกครั้งค่ะ คลิกที่ Edit Annotation Tool ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่เราจะแสดงได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จะได้หน้าต่าง Attribute ขึ้นมาค่ะ ให้เราทำการเปลี่ยนขนาดสีได้เลยนะคะ แล้วกด Apply ค่ะ ก็จะเปลี่ยนให้แบบนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ